สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับพาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งบรรยากาศการขายของอีกแล้วนะครับ เป็นตลาดแลงนะครับ อยู่ที่อำเภอเซกานะครับ จังหวัดบึงกาฬนะครับผม นี่นะครับ มื้อนี้นะครับ สินค้าที่เอามาขายนะครับเป็นนะครับ ขาดบ่ได้นั่นก็คือมะม่วงกวนของเฮานะครับ มื้อนี้ตั้งราคาอยู่ที่ 15 บาทกับ 20 บาทนะครับ มีกล่องน้อยกล่องใหญ่นะครับ คือเก่านะครับ แล้วก็เป็นมะม่วงนะครับ เพชรบ้านลาดนะครับ อันนี้จะเป็นกินเป็นมะม่วงมันนะครับ เพชรบ้านลาด นี่ก็เพชรบ้านลาด อันนี้สุกแล้วนะครับผม
วันนี้เรามาจำหน่ายขายกันราคา
ราคาก็ 7 โล 100 นะครับ นี่นะครับ 7 โล 100 แล้วก็มีบักนาวนะครับ จากสวนของเฮาคือเก่านะครับ อันนี้เป็นบักนาวไร้เม็ดนะครับ ไร้เม็ดนี่จะเป็น 4 หน่วย 10 บาทนะครับ ถ้าเป็นบักนาวอันนี้นะครับ จะเป็น 6 หน่วย 10 บาทนะครับ บักนาวแป้น ก็มีผักกูดพร้อมนะครับ จากพิษณุโลกนะครับ มาไกลมาขายฮอดบึงกาฬนะครับ นี่ครับผม กำละ 10 บาท ไพเซ่เลยนะครับ ขนาดอยู่ที่พิษณุโลกเองก็บ่ได้ให้หลายปานนี้นะครับ นี่นะครับผม พาพี่น้องนะครับ เบิ่งบรรยากาศ ร้านของเฮาก็อยู่ข้างนอกนะครับ จริงๆ ตลาดก็ใหญ่พอสมควรนะครับ อยู่ข้างในพู้นนะครับ ที่ก็เหมาะตรงที่เฮาได้จอดรถเอาไว้จั่งซี้เลยนะครับ นี่ครับ ก็เลยเลือกที่จะอยู่นะครับ ข้างนอกนะครับ เพราะว่าของเฮาเป็นมะม่วงนะครับ ค่อนข้างหนักนะครับ เอาปาดมาเนี่ย เดี๋ยวลองชิม เพชรบ้านลาดดิบ มัน อีกนะ อีกนะ ถ้ายังบ่สุกนะครับ ถ้าแก่จัดแล้วมันสิมันนะครับ มะม่วง เพชรบ้านลาด นี่ครับ
เอาหมดแล้วหมดเลยพี่ วันนี้วันเดียวมาจำหน่ายขายกันราคาถูก เงาะโรงเรียน หวานกรอบอร่อย พี่สารกิโลร้อย พี่สารกิโลร้อยเดียว คุณพ่อบ้านแม่ บ้านสนอกสนใจต้องการจะซื้อเงาะโรงเรียนไปกินไปทานก็เชิญนะครับพี่วันนี้เรามาจำหน่ายขายกันราคาถูกเงาะโรงเรียน3 กิโล 100 3 กิโล 100เดียว เดินมาหาซื้อทีหลังกันเลยเงาะโรงเรียนมาใหม่ๆขายถูก3 กิโล 100 3 กิโล 100เดียว พ่อบ้านแม่บ้านสนอกสนใจต้องการจะซื้อเงาะโรงเรียนไปกินไปทานก็เชิญนะครับพี่ วันนี้เรามาจำหน่ายขายกันราคาถูกเงาะโรงเรียนหวานกรอบหวานร่อน 3 กิโล 100 3
ก็ นะครับ จบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผมนะครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้เด้อนะครับผม
เดินมาหาซื้อ
สำหรับพี่น้องนะครับที่สนใจนะครับการขายของตลาดนัดนะครับ
มาจำหน่ายขาย
ก็สามารถติดตามนะครับทางช่องแคทมิวโฟโต้คลับของเฮาได้นะครับจะพยายามอัปเดตนะครับ
มาจำหน่าย
การขายนะครับการจัดร้านแล้วก็
หวานกรอบ
วิธี
3 กิโล 100
การ
3 กิโล 100เดียว
หาที่ลงนะครับ
แม่บ้านสนอกสนใจ
ในคลิปต่อไปนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งพร้อมนะครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ